สวัสดีครับผู้ชมทุกคนวันนี้จะมาสอนวิธีปลด skin Iron Man ตัวนี้เลยนะครับเป็น Iron Man สีดำนะครับปลดฟรีนะครับทุกคนรีบไปปลดกันนะครับวิธีทำนี่ไม่ยากเลยเพียงแค่ใส่โค้ดใต้ description หรือว่าใส่โค้ดที่ผมกำลังจะสอนต่อไปนี้นะครับ วิธีใส่เราก็ไปแค่ว่าไปที่รูปเฟืองนะครับทุกคนกดไปที่ bundle code นะครับทุกคนแล้วก็ใส่โค้ดตามนี้เลย พิมพ์ตามได้เลยหรือว่า copy ตรง description ได้เลยนะครับทุกคนพอเรากดใช้ปุ๊บ เราจะได้ skin Iron Man สีดำเท่ๆมาเลยนะครับทุกคนรีบใส่ก่อนนะครับ มันจะหมดภายในเดือนหน้าวันที่ห้านะครับทุกคน ถ้าทุกคนรีบใส่ก็จะได้มาเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะไปลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันจะตึงแค่ไหนนะครับ ทุกคนไปดูกันเลย นี่เดี๋ยวผมจัดจัดแมตช์ไปแบบชิลๆเลยครับทุกคนว่า Iron Man เก่งแค่ไหน นี่ skin นี้เลยครับ skin สีดำทองนะโคตรเท่เลยครับทุกคนอย่างตึงนี่ทุกคนกดเลือกตัวเลยไปพร้อมลุยนี่ทุกคนยิงตุ้ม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  Iron Man มันจะคล้ายๆแบบว่าเป็นตัวยิงระเบิดนะทุกคนแต่มันมากครับทุกคนยิงเลยโคตรเท่อะ skin อะโอ้โห skin อย่างตึงครับทุกคนมีมี Iron Man สีแดงเลยนะตรงนู้นอะฝั่งนู้นอะไปยิงไปเลยครับทุกคนกดดันไปเลยนี่ทุกคน นี่กดดันไปเลยครับ กดดันไปเลย ชิวๆนะ skin เนี้ยสวยมากนะทุกคนรีบปลดล็อกนะครับทุกคนเนื่องจากว่ามันเวลามันมีแค่เดือนเดียวนะทุกคนน่าจะเป็น skin rare นะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูช็อตนี้กันช็อตนี้อย่างตึงครับทุกคนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะนี่ก็จะทำคลิปสอนเฉยๆนะทุกคน นี่คลิปสอนว่ามันมี มาบอกว่าว่ามันมี skin ฟรีนะทุกคนแล้วถ้ามี skin ฟรีใหม่ๆก็อย่าลืมติดตามช่องผมนะผมก็จะลงเรื่อยๆนะครับสำหรับเกม Marvel rivals เพราะว่าผมชอบมากเกมนี้ผมเป็นแฟน Marvel นะครับทุกคนนี่ ทุกคนเดี๋ยวเราจัดการพวกมันให้หมดเลย ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มคือว่ามันลอยได้เรื่อยๆเลยนะครับ Iron Man อ่ะโอ้โหแต่ skin เท่มากเลยมันสีดำนะครับทุกคน ยิงเลยยิงตุ้มตุ้มตุ้ม ไม่เหลือซากครับไม่เหลือซากจัดการเลยครับ เรียบร้อยเอามายืนอะไรตรงนี้เรียบร้อยครับ โอเค สวยงามครับทุกคน นี่ครับ skin ก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็ไม่มันจะเป็นแบบว่า skin เดิมนะทุกคนแต่เปลี่ยนสีเฉยๆแต่มีไว้ก็ดีนะทุกคนผมว่าในอนาคตมันจะเป็น skin limited แน่นอนนะ แบบว่ามีแค่ครั้งเดียวนะทุกคนโอเคยิงไปเลย เนี่ยสนุกมากครับทุกคน โอ้โหอย่างมันครับตุ้มตุ้มตุ้ม ulti ก็ใกล้ได้แล้วนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะโอ้โหจรวดโคตรแรงครับทุกคน skin อย่างตึงชนะแล้วครับทุกคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนแล้วถ้ามี skin ใหม่ๆวิธีปลดล็อกใหม่ๆเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับทุกคนบ๊ายบายไปก่อนครับ